Signal Radio Network.
Signal Radio Network.
Signal Radio Network คลื่นคนกันเอง
คุณกำลังฟัง Signal Radio Network คลื่นคนกันเอง ออกอากาศทางสถานีวิทยุกรมการทหารสื่อสารกองทัพบก ฟังได้ทั่วไทย ฟังไกลทั่วโลก แนะนำรายการได้ที่ ศูนย์ สอง สอง เก้า เจ็ด หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ และรับฟังผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เจ เอส สิกแนลเรดิโอ ดอท คอม เพลงเพราะสาระดีมีที่นี่ Signal Radio Network คลื่นคนกันเอง
รายการ คนหัวหมอ สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการคนหัวหมอ กับผมดีเจฟ้าครามชวิศร์ ชูประทุมครับ ที่นี่ Signal Radio Network คลื่นคนกันเองครับ ยามเช้าแบบนี้คุณผู้ฟังเป็นยังไงกันบ้างครับ ขับรถกำลังจะไปทำงานทำธุรกิจส่วนตัวกันอยู่หรือเปล่า แน่นอนรายการคนหัวหมอวันนี้ก็จะมาเสิร์ฟอาหารสมอง แล้วก็ลับคมความคิดให้กับคุณผู้ฟังยามเช้า เพื่อที่จะนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตธุรกิจ แล้วก็ งานของทุกๆท่านได้นะครับ วันนี้ผมอยากจะมาชวนคิดชวนคุยกับคุณผู้ฟัง ในเรื่องเกี่ยวกับนิสัยครับ คุณผู้ฟังเคยสงสัยไหมครับว่าคนที่ประสบความสำเร็จกับคนที่ไม่ประสบความสำเร็จนั้นเขามีนิสัยแตกต่างกันอย่างไร วันนี้จะมาเทียบเคียงให้ฟังครับ เราจะได้เปลี่ยนแปลงตัวเองถูกนะครับ ให้อยู่ในลูกของคนที่จะประสบความสำเร็จ วันนี้ผมนำ เอ่อข้อมูลจากในหนังสือ Seven Habits of Highly Effective People ก็คือหนังสือถ้าเป็นภาษาไทยก็ชื่อว่า เจ็ด อุปนิสัยของคนที่ประสบความสำเร็จนะครับ หนังสือเล่มนี้จาก สตีเฟน โควีครับ เป็นหนังสือ bestseller ด้วย ดีมากๆเลยนะครับ เขาเขียนอุปนิสัยของคนสำเร็จไว้ เจ็ด ข้อครับคุณผู้ฟัง เดี๋ยวจะมาไล่เรียงให้ฟังกันครับ แต่ก่อนอื่นครับคุณผู้ฟัง ผมจะต้องบอกคุณผู้ฟังว่า การที่เรามีนิสัยของคนสำเร็จเนี่ยมันสำคัญยังไง นะครับ วันนี้เขาบอกว่าถ้าเรามีอุปนิสัยของคนสำเร็จเราจะสำเร็จจนเป็นนิสัยครับ จริงๆคำว่านิสัยเนี่ยมันคือมากกว่าคำว่า วิธีการ โน้ตฮาวต่างๆ ความสามารถ อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ มันจะมาหลังจากนิสัยของเราเนี่ยแหละครับ ให้เรามีนิสัยของคนสำเร็จนำไปก่อน แล้วเดี๋ยวอย่างอื่นมันจะตามมาเอง เขาถึงพูดคำว่าวิธีคิดผ่านวิธีการถึงจะตามมาเอง เอาละครับ ผมเกริ่นมาขนาดนี้แล้วนะครับ ผมก็จะมาบอกคุณผู้ฟังแล้วว่า เจ็ด ข้อมีอะไรบ้าง ไม่แน่ใจนะคุณผู้ฟังว่าวันนี้จะพูดได้ครบ เจ็ด ข้อหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ครบเนี่ยเดี๋ยวผมจะโยกไปให้อีกวันหนึ่งให้นะครับ เอาให้ครบนะครับ นิสัยคนสำเร็จนะฮะ ข้อที่หนึ่งครับคุณผู้ฟัง พร้อมนะครับ พร้อมนะ คุณผู้ฟังต้องเป็นเขาเรียกว่า proactive อ่า ภาษาอังกฤษ ภาษาไทยเนี่ยนะครับ ความหมายของมันก็คือเราต้องเป็นคนที่ควบคุมตนเองได้ ควบคุมสติ ควบคุมตัวเองจากสถานการณ์หรือสภาวะแวดล้อม ที่จะมาทำให้ส่งผลกระทบต่อจิตใจของเราอ่ะนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าคุณกำลังที่จะตั้งเป้าหมายในการลดน้ำหนักอยู่ อ่ะ และก็ตั้งใจมากด้วยนะครับ ทีนี้คุณก็ไปเจอผู้หวังดี ผู้หวังดีก็เขาก็จะบอกคุณว่า อ้าว จะมาลดทำไมวันนี้ โอ้โห มากินกันก่อน มีแต่ของอร่อยๆเพียบเลยจะมาลดวันนี้ไปลดวันอื่นก็ได้ และสุดท้ายคุณเจอคำนี้มา รู้สึกยังไงครับ แล้วเราก็เขาเรียกว่าหรอยตามเขาไป <laughs> สุดท้ายเราก็กิน แล้วเราก็จะบอกว่า เออ ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็ได้นะวันอื่นก็ได้ เดี๋ยวว่ากัน <laughs> มันก็จะเนี่ยแหละครับ คือเรื่องของ proactive proact proactive แต่มันจะไม่เหมือนกับ reactive หมายความว่า ถ้าเกิดว่าเราควบคุมตัวเองไม่ได้เนี่ยนะครับ เวลาสภาพแวดล้อมเนี่ย สภาวะแวดล้อมเขาใส่อะไรมาให้กับเราอะ เราก็จะรู้สึกกับสิ่งสิ่งนั้น นึกออกไหมครับ อย่างเช่นสมมติว่ามีคนขับรถมา แล้วปราดหน้าคุณผู้ฟังเลย ปราดเลยนะครับ สภาวะแวดล้อมทำให้เราโกรธ เราก็โกรธเขา แล้วก็ไปด่าเขา โอ๊ยขับรถภาษาอะไร โอ๊ยบ้าบ้าบลา โน่นนั่นนี่ อ่ะ อันนี้คือเป็น reactive แต่ถ้าเกิดว่าเขาปราดหน้าเราวูด แล้วเราคิดว่าตัวเรามี proactive นะครับ เราก็จะสามารถควบคุมสติเราได้ เฮ้ย โอเค ไม่เป็นไร เขาอาจจะรีบกว่าเรา เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเกิดทะเลาะอะไรกันไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันจะเกิดเรื่องเกิดราว อ่ะ ปล่อยเข้าไป เราขับให้มันปลอดภัยมากขึ้น เนี่ย อันเนี้ยเนี่ยนะครับ คือ proactive โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่เราทำธุรกิจก็ตาม ทำงานก็ตาม บางทีมันท้อครับ สมมุติเนี่ย เราทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ แล้วเราก็จะเจอเสียงของคนรอบข้าง โอ้ย จะไปทำอย่างนั้นทำไม โอ้ย ไปทำยูทูบเบอร์ แกทำขนาดนั้นมันบ้าหรือเปล่า โอ้โห ต้องไปทำขนาดนั้นเลยเหรอ เห็นไหม คำนี้มาเป็นไงครับ เราเสีย self ทันทีเลย เห็นไหม แสดงว่าเขาพูดอะไรมาเราก็จะรู้สึก อันนี้คือแค่ reactive ไง แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้ตัวว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ อ่า ที่เราทำไปเนี่ย เราเห็นแล้วว่ามันมีคนติดตาม มันมีคนชอบเราสมมุตินะครับ เราก็ไม่ได้สนใจใครไง อ่า เขาก็จะบอกว่า เฮ้ย แกต้องทำขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย อ่ะ เราก็จะรู้แล้ว แล้วก็บอกว่า เฮ้ย อันเนี้ยเรา เอ่อ ได้ทำการ เอ่อ ดูพื้นที่มาแล้ว รีเสิร์ช ไม่ต้องพูดคำว่า รีเสิร์ช วิจัยมาแล้ว อะไรอย่างนี้นะฮะ ว่าไอ้อันเนี้ยมันดีนะ เออ แล้วมันมีผลตอบรับที่ดีมากๆ เราก็เลยทำ อย่างเงี้ย ก็คือตอบกลับไปแบบมีเหตุมีผล ไม่ได้ไปด่าหรือว่าเขากลับไปว่า แกน่ะมันไม่รู้เรื่องอะไร โอ้โห นี่มาหัดมาดูซะบ้างสิ อย่างเงี้ยก็คือ reactive นะครับ เขาพูดอะไรมาก็จะโกรธ อะไรอีกครับที่เป็น proactive ครับ เนี่ยคือเรื่องของนิสัยความสำเร็จมันไม่ใช่แค่เรื่องของเอ่อ การประสบความสำเร็จที่เรียกว่า รายได้หรือการเงินอย่างเดียวนะครับ สมมุติยกตัวอย่างเช่น มีบางคนนะโดนบอกเลิก สักพักหนึ่งเขาก็มาขอคืนดี เออ ก็ดีใจอีกแล้ว สักพักเขาก็มาบอกเลิกอีก เราก็เสียใจท้อเออเขาบอกเลิกฉันเด้อ สักพักครับเขาก็เห็นแก่ตัวเนาะเขาก็มาขอคืนดีอีก เราก็แบบดีใจครับเขามาขอคืนดีก็คืนดีกับเขาอีก ก็เป็นแบบนี้ฮะชีวิตก็จะมีแต่ ดีใจเฮ้ยขอคืนดีอ่ะเสียใจอีกแล้วเขาทิ้งฉันไป แต่ว่าไม่ได้คิดแบบ proactive คือมีสติตั้งมั่น รู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ รู้ว่าเราจะจัดการกับใครอย่างไร รู้ว่าเราจะจัดการกับความรู้สึกตัวเองอย่างไร นี่แหละครับคือนิสัยของ proactive ที่สำคัญมากในเรื่องของการเอ่อเป็นนิสัยของคนสำเร็จแบบที่หนึ่งนะครับ อ่ะโอเค จบไปหนึ่งอัน เพิ่งจะหนึ่งข้อเองครับคุณผู้ฟัง ไปข้อที่สองแล้วกัน ข้อที่สองเขาบอกว่า begin with the end in mind ภาษาอังกฤษก็คือเหมือนกับว่าให้ เริ่มต้นจากจุดสิ้นสุด ในความคิดของเรา อุ้ยงงไหม <laughs> คืออย่างนี้ ความหมายของถ้าพูดกันภาษาแบบเข้าใจง่ายก็คือการที่เรามี เป้าหมาย มีความฝัน มีแรงบันดาลใจเนี่ยอย่างชัดเจน นะครับว่าในปลายทางเนี่ยเรามองเห็นแล้ว เราจินตนาการออกแล้วอะว่าว่าเราจะเป็นแบบไหนอะ เราจะมีชีวิตแบบไหน เราจะเอ่อ เอ่อทำมันไปเพื่ออะไร ตรงนี้เรามองออกหมดแล้วนะครับ ถึงขนาดบางคนจินตนาการได้ถึงขนาดที่ว่า โอ้ฉันนะกำลังเอ่อ ใส่เสื้อตัวนี้อยู่อยู่ในสถานที่แบบนี้ อะไรอย่างเงี้ยครอบครองได้ความรู้สึกนี้ อันนี้มันคือจินตนาการ เอ่อมันมี ลูกอ่ะอ่ะลูกกับพ่อ <laughs> ลูกกับพ่ออยู่คู่หนึ่งนะครับ เอ่อคุณพ่อเนี่ยเขาก็มีความคิดสร้างสรรค์นะครับแล้วเขาก็ เอ่อเป็นนักวาดการ์ตูน เขาก็อยากจะทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่ มากขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะผมคร่าวๆนะครับ ลูกเนี่ยเขาก็ได้เห็นการกระทำของพ่อตลอดวิธีคิดของพ่อตลอดนะครับว่าพ่อคิดอะไร สุดท้ายรู้ไหมครับปลายทางของของคนเขียนการ์ตูนคนนี้ เขาคือเจ้าของอาณาจักรวอลต์ดิสนีย์ทั่วโลกอะฮะ ซึ่งลูกสาวของเขาก็ออกมาบอกว่า ไอ้วอลต์ดิสนีย์ที่มันเกิดมาแบบทั่วโลกที่มันทำให้เป็นสวนสนุกของเด็กที่มันมหัศจรรย์ขนาดนี้เขาบอกว่ามันเกิดจากจินตนาการของพ่อที่คิดอย่างเงี้ยคิดในเห็นวอลต์ดิสนีย์ที่เป็นแบบเนี้ย มาแล้วเนี่ยเป็นหมื่นหมื่นแสนแสนครั้งโอ้โห คือมันคิดจบตั้งแต่แรกแล้วอะครับคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟัง อยากจะประสบความสำเร็จนะครับ นิสัยที่สองคือคุณผู้ฟังต้องไปค้นหาเป้าหมายของตัวเองให้เจอนะครับ แล้วไม่พอนะครับ พอเราได้ค้นหาเป้าหมายของตัวเองแล้วเนี่ย ให้เราจินตนาการคิดถึงเป้าหมายและความฝันของเราทุกวันนะครับ ใช้เวลาในช่วงเช้าก็ได้นะครับ มีหนังสือหลายๆเล่มบอกไว้นะครับ ว่าถ้าเราจินตนาการว่าเออวันนี้ เราจะสำเร็จเรื่องนี้นะ ชีวิตเราจะเป็นแบบนี้นะ ที่เราต้องการนะ อย่างเงี้ยครับ เราก็จะดำเนินวิธีการในระหว่างวันเพื่อให้มันสอดคล้องกับ สิ่งที่เราคิดไว้ในหัว คุณผู้ฟังมันคือพลังเนรมิตเลยนะ มันคือพลังของ จินตนาการเลยนะครับ เอ่ออยากให้ลองฝึกดูนะครับ อยากให้ลองฝึกดู มันอาจจะดูเป็นอะไรที่ เอ่อ ฟุ้งๆ เป็นเรื่องของนิยามความคิดสักนิดหนึ่งนะครับคุณผู้ฟัง แต่มันเป็นเรื่องจริง ถ้าเกิดว่าเราลองหัดทำอย่างนี้ได้อะรับรองครับ คุณผู้ฟังจะเปลี่ยนไปเป็นอีกคนหนึ่งเลย อย่าลืมนะครับ begin with the end in mind อ่ะ เห็นไหมครับ วันนี้ได้แค่สองข้อ แต่ก็มีประโยชน์มากๆนะ ถ้าวันนี้คุณผู้ฟังเอาสองข้อนี้ไปปรับใช้ ผมรับรองเลย อย่างน้อยเนี่ยชีวิตดีขึ้นแน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ กับอันแรกคือ proactive สามารถควบคุมตัวเองได้ มีสติ มีสมาธิ แล้วก็สามารถที่จะตอบกลับไปอย่างมีเหตุมีผล ไม่ใช้อารมณ์นะครับ ควบคุมตนเองได้นะครับ ข้อที่สองก็คือ begin with the end in mind ครับ คิดถึงความสำเร็จตั้งแต่ปลายทาง มีเป้าหมายในชีวิตนะครับ แล้วก็จินตนาการถึงมันบ่อยๆ คิดว่าเราทำมันไปเพื่ออะไร คุ้มค่าขนาดไหน เราต้องรู้แล้วว่าชีวิตเราอยากจะได้ อยากจะเป็นแบบไหน ในปลายทาง จินตนาการถึงมันบ่อยๆ รับรองครับ ยิ่งคุณทำให้จินตนาการตรงนั้นมันชัดนะครับ คุณยิ่งสำเร็จมากขึ้น เช่น คุณอยากจะได้รถสักคันนึง คุณไปที่โชว์รูมรถเลย แล้วคุณก็ไปถ่ายรูปกับมัน คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่า จินตนาการนั้นนะมันจะชัดทุกวันทุกวันทุกวัน เอาละครับ โอ้วันนี้เดี๋ยวพูดไปก็ โอ้ไปเลยไปเรื่อยเลยนะครับ เพราะมันมันแหมเครื่องติด วันนี้ลาคุณผู้ฟังไปก่อนครับ เวลาหมดแล้วนะครับ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ รายการ คนหัวหมอ
เพลงเพราะสาระดีมีที่นี่ Signal Radio Network คลื่นคนกันเอง